นี่ครับ เดินหอบ รถเดิมก็ทำได้ ปรับตรงนี้นะครับทุกคน ปรับไปตัวนี้นะครับ ปรับตัวนี้ให้ไปด้านซ้ายทำให้ดูนะครับ นะครับ หมุนไปจนกว่ามันจะเดินหอบนะครับ อันนี้ต้องรอเครื่องร้อนๆนะครับมันถึงจะเดินหอบนะครับ รถเดินก็ทำได้นะครับทุกคน รถแต่งรถอะไรทำได้หมด ไม่ต้องไปเสียตังค์เปลี่ยนกล่องตรงนี้นะครับ ถ้าจูนตรงนี้เอาก็ได้แล้วโอเคครับผม